เรียกดีๆเรียกพ่อตื่นแล้วเรียกดิ เรียกพ่อดิ อ๋อพ่อนอน โตจะปลุกพ่อเหรออ่ะปลุกพ่อสิ ปลุกพ่อสิ โอ้จะบอกพ่อว่าอะไร ฮะ จะบอกพ่อว่า อ๋อโตอย่าออกข้างนอก มันร้อนอ่ะเรียกพ่อไหนเรียกดิ อ่ะสะกิดด้วยอ๋อสะกิดพ่อด้วยอ่ะสะกิด สะกิดอีกที กิดเออสะกิด โดนไม้แน่ไหนเรียกดิ ไหนเรียกพ่อดิ เรียกพ่อ เออเรียก
โอ้ยหลังมือกูขาดแล้ว
โตสะกิดเหรอเขากำลัง โตสะกิดเหรออ๋ออันไหนดึงมือไหนดึงมือพ่อดิดึงมือ อ๋อดึง ดึงด้วยอ๋อจะดึงมือพ่อไปข้างนอกเหรออ๋ออ๋อจะพาให้ ให้พ่อพาไปข้างนอก เรานี่มันรู้มากนะเนี่ย ดึงอ่ะอ่ะดึงพ่อขึ้น ดึงพ่อขึ้นอ๋อโตจะดึงพ่อขึ้นเหรอลูก โอ้โห รู้มากจริงๆเลยเราเนี่ย อ่ะเรียกพ่อด้วยสิเรียกด้วย ใช้เสียงเรียกด้วย ใช้เสียงเรียก เรียกด้วยสิมัวแต่ดึงเขาหนังก็หลุดแล้วน่ะ
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
เรียกสิแม่บอกให้เรียกไอ้จะดึงแต่มือพ่อน่ะหลุดแล้วน่ะนิ้วหลุดแล้วน่ะ นิ้วหลุดแล้วน่ะ ได้เวลาออกค่ะได้เวลาออกค่ะได้ได้เวลาไปวิ่ง
นิ้วพ่อหลุดแล้วนิ้วพ่อหลุดแล้วพ่อรู้แล้วโอ้ย
บุญโตรู้มากถึงเวลาคือจะเรียกให้ไปวิ่งให้พาไปวิ่ง
นิ้วพ่อหลุดหมดแล้วเนี่ย โอ้ย
ไหน
โอ้ย
ดึง พ่อไม่ยอมลุกสักทีไงอ่ะดึงไหนดึงพ่อขึ้นดิ
พ่อเจ็บพ่อเจ็บ
ไหนดึงพ่อขึ้นดิ
พ่อเจ็บ
โตดึงพ่อขึ้นเร็วดึง ลุก บอกพ่อลุก พ่อลุก
แต่ไม่คิดว่าพ่อเป็นอะไรเปล่า
อืมเรียก พ่อลุก
พ่อเจ็บโอ้ยพ่อเจ็บ
บอก พ่อลุกคุณโตปลุกพ่อคุณโตอยากให้ลุก <laughs> มันจะเอาให้ลุกจนได้อะดูอะมันจะเอาให้ลุก
พ่อลุกแล้วพ่อลุกแล้วพ่อลุกแล้ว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 
รู้มากนะเรานะ
โอ้ยลุกแล้ว
อ่ะลุก
นอนแล้วนอนลุกแล้วไป
ไปเร็วไปพ่อพาไปแล้วน่ะอ่ะไป
ไปโอ้โหแดดร่มลมตกแล้วเนี่ยมา
ไป
เร็ว
อ่ะไปอ่ะไป
ปลุกแล้วก็ต้องมาเร็วเร็ว
อ่ะไปเร็วออกไปเร็วมา
มาเร็วเร็ว
มาสิก็ปลุกพ่อแล้วมันไม่ออกไปแม่ไปแล้วนะงั้น แม่ไปกับพ่อแล้วนะ กระปุกแล้วไม่ออกมาแล้วจะปลุกทำไมเนี่ย ฮะ ออกมา ปลุกคนอื่นเขาแล้วตัวเองไม่ออก ออกมาเร็วไปแล้วนะ อันไหนบุญโตเรียกพ่อแล้วดึงมือพ่อขึ้นอ่ะทำไมหนูไม่ออกมาปลุกทำไม ปลุกทำไม ก็บอกแล้วว่าแดดมันยังร้อนอยู่ จะไปวิ่งได้ยังไง
ไอ้โทรพ่อไม่มาพ่อไปนอนต่อแล้วพ่อง่วงนอนพ่อนอนเลย
วิ่งตอนนี้ก็ตับแลบ อืมไม่เห็นไงว่าแดดร้อนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แม่ถ่ายแดดให้ดูเนี่ยแดดยังร้อนเปรี้ยงอยู่เลยเนี่ย
ไปนอนกับพ่อนอนละพ่อเบื่อโตละ ง่วงนอนอย่ามากวนพ่อไปนอนไปนอน
แดดยังร้อนเปรี้ยงอยู่เลยเนี่ย
ไปนอนไม่ต้องมากวนพ่อ พ่อยังไม่ได้นอนสักงีบเลยวันเนี้ย เดี๋ยวรอมันเย็นๆก่อนค่อยออกไปลูกพ่อพ่อ
อยู่ในบ้านโตก็ว่ามันไม่ร้อนนะสิแต่พอเปิดประตูแล้วก็ไม่ยอมออกเห็นปะ งั้นก็นอนรอก่อน ให้ร่มกว่านี้ก่อนลูกมันร้อน โอเคเดี๋ยวค่อยออกไปนะ